ล่าสุดค่ะในพื้นที่ภาคใต้ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาเขาได้ออกประกาศเตือนนะคะพื้นที่ภาคใต้หลายจังหวัดในช่วงนี้ค่ะจะฝนตกหนักถึงหนักมากไล่เลียงกันเลยนะคะตั้งแต่วันที่ แปด จนไปถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะพาคุณผู้ชมไปดู สอง พื้นที่ด้วยกันนะคะพื้นที่แรกก็คือจังหวัดสงขลาค่ะหลังจากที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกประกาศฉบับที่ สอง เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะจะมีผลประมาณวันที่ แปด ก็คือวันนี้นะคะถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวในพื้นที่ภาคใต้นะคะระวังอันตรายที่อาจจะเกิดจากฝนตกหนักถึงหนักมากสำหรับชาวเรือค่ะควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะทำให้ชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่บ้านบ่ออิฐตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะได้นำเรือขึ้นเก็บบนฝั่งบริเวณชายหาดบ่ออิฐหยุดทำการประมงตามที่มีการแจ้งเตือนค่ะเนื่องจากไม่ต้องการที่จะออกไปเสี่ยงทั้งคลื่นลมทั้งฝนที่มีกำลังแรงอาจจะต้องเจอกับพายุอีกด้วยนะคะนี่เป็นพื้นที่ในจังหวัดสงขลาค่ะไปต่ออีกสักพื้นที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชฝนก็ตกหนักในหลายพื้นที่เลยนะคะโดยเฉพาะแนวเทือกเขาหลวงค่ะทำให้พื้นที่ธารน้ำตกหลายจุดซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติเขาหลวงในตอนนี้นะคะมีน้ำป่าไหลหลากเป็นระยะเลยทีเดียวค่ะเช่นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพรหมโลกอำเภอพรหมคีรีเกิดน้ำป่าไหลหลากค่ะระดับน้ำในธารน้ำก็เปลี่ยนแปลงและเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นระยะระยะเนี่ยคุณผู้ชมไหลกราดแบบเชี่ยวมากเลยนะคะในขณะเดียวกันค่ะที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวงเขาได้มีการสั่งปิดพื้นที่อุทยานน้ำตกต่างๆเช่นน้ำตกพรหมโลกน้ำตกไอ้เขียวในอำเภอพรหมคีรีนะคะรวมไปถึงน้ำตกในเขตอุทยานแห่งชาติเขาหลวงค่ะทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะคะสำหรับปริมาณน้ำที่หลากลงมาในธารน้ำน้ำตกพรหมโลกก็จะไหลหลากลงไปสู่คลองนอกท่าและสู่คลองสายย่อยๆต่างๆค่ะก่อนที่จะไหลลงสู่คลองท่าแพนะคะแต่ในปัจจุบันยังไม่ส่งผลกระทบใดๆนะคะในระดับน้ำในคลองยังอยู่ในสภาวะปกติค่ะขณะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้มีการแจ้งเตือนสภาพฝนตกหนักนะคะอาจจะก่อให้เกิดน้ำหลากในหลายพื้นที่ดังนั้นนะคะก็เตือนภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ริมน้ำให้เพิ่มความระมัดระวังและเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งโทรหาคุณแม่ที่ลำพูน
เป็นยังไงบ้างคะ
คุณแม่บอกว่าฝนตกสองสามวันติดละตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดแต่ก็ไม่ถึงท่วม
ภาคเหนือก็คือกลับมาตกอีกแล้วเมื่อเช้า
ตกอีกแล้ว
เอฟ ซี ที่เชียงใหม่ที่แม่แตงก็ส่งข่าวมาเหมือนเหมือนกันว่าฝนตกในหลายวันแล้วนะคะก็มีน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่แต่ในตอนนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วนะคะ
ครับ อืม พอไปดูส่องในเฟซของเพื่อนๆ
อ่า ค่ะ
ไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนกัน
เป็นไงบ้าง
ฝนตกเหมือนกันช่ำๆ
โอ้แล้วเมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ยมีข่าวว่ามีลักษณะการเตือนภัยในเรื่องของแผ่นดินไหว
เออ
จากฝั่งประเทศเมียนมาเขาบอกว่าได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ด้วยนะคะก็ต้องเฝ้าระวังกันนะคะ
อืม อ๋อ อะ ยังไงคนที่ดูออนไลน์อยู่
ในเรื่องของ ภูมิอากาศ
ลองทักทายลองแจ้งรายงานสภาพอากาศ
ใช่
หรือว่าสถานการณ์ที่บ้านคุณมาด้วย
เป็นอย่างไรกันบ้างเพราะว่านอกจากภาคใต้ตอนนี้เขาเตือนอยู่แล้วว่าฝนตกหนักถึงหนักมากและภาคอื่นล่ะคะเป็นอย่างไรกันบ้างภาคเหนือฝนหยุดตกหรือยังภาคอีสานหนาวแล้วหรือยังนะคะเพราะว่าอุณหภูมิลดลงเยอะเหมือนกันนะคะในหลายจังหวัดค่ะ
เออ ครับ ทาง Nation Live ที วี นะฮะ
ค่ะ
อ่ะ ลองไป search ดูใน Facebook ได้
พูดคุยกันได้นะคะค่ะ